ลีน่าจัง บุกหา โทนี่พัทยา ผิดสัญญาไม่ยกลูกชายให้ทำผัว คนร่วมงานงง ของจริงหรือแค่คอนเทนต์ ค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่า นายสุรพล สงวนชาติศรไกร นักธุรกิจชื่อดังในเมืองพัทยา หรือที่รู้จักกันอย่างดี ในชื่อโทนี่พัทยา ได้จัดงานเปิดตัว โทนี่ผับแอนด์เรสเตอรองพัทยา พร้อมจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบแปด ปี โดยมีแขกเหรื่อ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง มีรายงานด้วยว่าลีน่าจัง ดาวดังแห่งโลกโซเชียล ได้เดินทางเข้าร่วมงานดังกล่าว พร้อมทวงถามสัญญาจากนายโทนี่ ที่เคยลั่นวาจาท้าให้ตนเองมาร่วมงาน โดยพร้อมจะยกลูกชายให้เป็นสามี แต่เมื่อมาถึงพบว่าลูกชายของนายโทนี่ อาศัยอยู่ต่างประเทศไม่ได้มาร่วมงานแต่อย่างใด สร้างความผิดหวังให้ลีน่าจังเป็นอย่างมาก ก่อนเจ้าตัวจะเดินออกจากงานลงไปชั้นล่าง พร้อมต่อว่านายโทนี่ที่ไม่รักษาคำพูด ก่อนจะเดินทางไปขึ้นรถยนต์ส่วนตัวกลับ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สร้างความประหลาดใจให้ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก เพราะมีกลุ่มสื่อมวลชนจากหลายสำนักเข้าร่วมงาน โดยลีน่าจังได้ต่อว่านายโทนี่ โดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น แต่บางส่วนก็มองว่า อาจจะเป็นการทำคอนเทนต์สำหรับโซเชียลก็เป็นได้
ก็บอกว่าลูกชายอยู่ต่างประเทศ และเสร็จแล้วรูปนั้นน่ะ ลูกชายจริงหรือว่าไปเอามาจากในอินเทอร์เน็ต
โอ้ยผมผิดมาก
ที่มาก็เพราะว่าเห็นว่าผู้ชายมันหล่อไง โอ๊ย
เดี๋ยวนี้ผมหาก่อนตอน
แล้วเราเป็นไงวันนี้ผิดหวังหรือว่า
ผิดหวังไอ้สิเนี่ยอยากอยากจะแหกอกเลยอ้อมข้อหาอนาจารนะมึง
แม่พูดเพราะๆหน่อยสิครับ
กรุณาอย่าแตะต้องตัวดิฉันเดี๋ยวดิฉันจะฟ้องคุณในข้อหากระทำอนาจารนะคะ คุณโทนี่
ไม่
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไงมันโทนี่ฉันเป็นทนายความ
ก็คุณมันน่ารักดีเนี่ยเนี่ย
ลงทุนซื้อไปตั้งสามไปต่างประเทศแล้วอยู่ไปทำไมจะมาเอามันไม่หล่อเท่าลูกเขามันไม่รวยฉันจะเป็นสบายมือแล้ว ตายแล้ว สื่อมวลชนเนี่ยฉันจะแหกอกแก
อะไร ก็บอกว่ายกให้
พัทยาเธอหลอกฉันมาฉันอุตส่าห์จะมาเอาของขวัญผู้ชายไม่ให้แอร์ของอกมึงเนี่ย
ไม่ได้โกหก
อะไรยี่สิบบาทแอร์ก็ไม่ติดกูก็หลงเข้าใจแบบอุ้ยถูกชิบหายสามเดือนแผ่นแฝงวันละยี่สิบพอที่แค่ไม่มีแอร์
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยหลอกลวงหลอกลวงหลอกลวง
แล้วเวลาออกกำลังกายแล้วใส่แอร์แล้ว
โรงแรมมันก็มีนะคะ โรงแรมมันเนี่ยในแถวๆเนี้ยหัวมุมไปถึงโน่นเลย โรงแรมใหญ่โตด้วยน่ะ อีตาคนเนี้ยรวยเป็นหมื่นล้าน หลอกฉันมาค่ะคุณผู้ชม โอ๊ยเจ็บปวดหัวใจมากเลยนะคะ อุตส่าห์ดีใจตั้งสามวันนะว่าจะได้เป็นสะใภ้หมื่นล้าน คนนี้จะเป็นพ่อผัว มาถึงบอกลูกชายอยู่ต่างประเทศ บอกให้เป็นแค่แฟนอ้าวแสดงว่าฉันฝันไปใช่ไหม ฉันฝันคนเดียวใช่ไหม คือฉันเข้าใจผิดใช่ไหม ทนไม่ไหวแล้วไปแล้วเธอดิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์